ดังนั้นการเจรจาของนายภูมิธรรมเวชยชัยไม่มีสักประโยคที่เรียกร้องให้นายฮุนมาเน็ตรับผิดชอบต่อการกระทำของทหารกัมพูชาที่ยิงจรวดเข้ามาทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตไม่มีพี่น้องทั้งหลายครับสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนอยู่ในสภาวะกระอักกระอ่วนไม่มีใครต้องการให้เกิดสงครามไม่มีใครต้องการให้เกิดการฆ่าหรือทำลายล้างกันแต่วันนี้ความรู้สึกของคนไทยตั้งความรู้สึกไว้ว่ามันจบง่ายอย่างนี้เหรอตอนนี้เรารู้สึกสงสัยว่าทหารเราตายประชาชนคนบริสุทธิ์ชาวไทยเสียชีวิตมันจบง่ายอย่างนี้เหรอหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะเราจะเอาผิดกับฮุนเซนได้ยังไงเราจะเอาผิดกับฮุนมาเน็ตได้ยังไงเราจะจัดการกับระบบการปกครองของกัมพูชาได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่คาใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคำถามก็คือการที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไปเจรจาอย่างนั้นเป็นความตั้งใจที่จะยุติการสู้รบหรือเป็นการเจรจาที่จะช่วยลูกพี่ของตนเองก็คือทักษิณเพราะไม่ต้องการให้ฮุนเซนเปิดเผยคลิปลับของทักษิณจึงยุติการรบกันโดยไม่มีเงื่อนไขเราตั้งข้อสงสัยได้ครับพี่น้องครับเพราะภูมิธรรมก็คือคนที่มีคำสั่งให้ทหารกองทัพภาคที่สองถอนกำลังออกจากปราสาทตาเมือนธมในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และภูมิธรรมก็คือคนที่สั่งให้ทหารตั้งแต่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจนถึงบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ถอยออกจากแผ่นดินไทยถอยออกจากชายแดนไทยล่นเข้าไปสองร้อยเมตรถึงสองกิโลเมตรเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับทหารกัมพูชาและภูมิธรรมเวชยชัยนี่แหละในขณะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกคำสั่งห้ามทหารไทยใช้ความรุนแรงกับทหารเขมรพี่น้องครับคนเช่นนี้เราจะไว้วางใจได้อย่างไรเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่จะไม่ไว้วางใจภูมิธรรมเพราะภูมิธรรมทำทุกอย่างไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนแต่ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของทักษิณและครอบครัว